EP สี่ เซโรโทนิน พลังเงียบที่ทำให้ใจมั่นคงโดยไม่ต้องไล่ล่าความสุข ทำไมบางวันถึงรู้สึกดี ทั้งที่ไม่มีอะไรพิเศษเลย คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ตื่นเช้ามาแบบธรรมดาธรรมดาแต่ใจมันสงบเฉย ไม่มีข่าวดี ไม่มีเงินเข้า ไม่มีอะไรเปลี่ยน แค่ลมเช้าอ่อนๆกับแสงแดดจางๆทำให้รู้สึกว่า โอเคแล้ว ชีวิตยังดีอยู่นี่ นั่นแหละคือเสียงของเซโรโทนิน ฮอร์โมนที่ไม่เร้าใจแต่ทำให้ใจนิ่ง มันไม่ทำให้คุณตื่นเต้นแบบโดปามีน ไม่เร่งให้หนีเหมือนคอร์ติซอล แต่มันพาคุณอยู่กับสิ่งที่มี โดยไม่รู้สึกขาดอะไร เซโรโทนินไม่ได้ให้ความสุขที่พุ่งขึ้น แต่มอบความสงบที่ไหลลึก มันคือความอิ่มใจเบาๆที่ไม่ต้องอธิบาย และนั่นแหละคือพลังเงียบที่คนยุคนี้ขาดที่สุด เพราะเมื่อคุณมีเซโรโทนินมากพอ คุณจะไม่ต้องใช้ความสุขมากลบความว่าง แต่จะมีความสงบจากข้างใน ที่อยู่ได้แม้ไม่มีอะไรเลย เซโรโทนินคือสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ปรับสมดุลอารมณ์ มันไม่พุ่งสูงแบบโดปามีน ไม่เร่งร้อนแบบคอร์ติซอล แต่มันคือพลังนิ่ง ๆ ที่คอยประคองใจให้มั่นคง เวลาคุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันโอเค แม้ไม่มีอะไรดีเป็นพิเศษ หรือเวลาคุณรู้สึกขอบคุณกับเรื่องเล็ก ๆ เช่นแสงแดดอุ่น ลมหายใจสงบ นั่นคือสัญญาณว่าเซโรโทนินของคุณกำลังทำงาน ต่างจากโดปามีนที่ผลักให้เราไล่ล่า เซโรโทนินทำให้เรารู้สึกพอกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว มันคือสารแห่งความพึงพอใจที่ไม่ต้องมีเหตุผล เซโรโทนินยังควบคุมการนอน อารมณ์ การย่อยอาหารและความอยากอาหาร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเซโรโทนินในร่างกายผลิตจากลำไส้ หมายความว่าอารมณ์เรา เชื่อมโยงกับการดูแลร่างกายมากกว่าที่คิด คนที่มีเซโรโทนินต่ำ มักรู้สึกซึม เฉื่อย ขาดเป้าหมาย ขาดแรงใจ ไม่ใช่เพราะขี้เกียจ แต่เพราะสมองขาดสารที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง การเติมเซโรโทนินไม่ต้องพึ่งวัตถุหรูหรา แค่แสงแดด อาหารดีๆ การนอนให้ลึกและการขยับร่างกายเบาๆก็เพียงพอ เพราะความสุขจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ได้อะไรเพิ่ม แต่อยู่ที่รู้สึกพอในใจ โดยไม่ต้องรออะไรเลย เซโรโทนิน คือสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่คล้ายระบบรักษาสมดุลของอารมณ์ ไม่ใช่สารที่ทำให้ตื่นเต้นเหมือนโดปามีน แต่ทำให้คุณรู้สึกโอเคกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว หน้าที่หลักของเซโรโทนิน คือช่วยให้คุณรู้สึกสงบ อิ่มใจ มั่นคงและมีคุณค่าในตัวเอง เวลาคุณยิ้มกับความเรียบง่าย เช่นกินข้าวอร่อย ฟังเสียงฝนหรือแค่มองพระอาทิตย์ตก นั่นแหละคือเซโรโทนินกำลังทำงาน มันยังช่วยควบคุมวงจรการนอน หลับลึกไม่ฝันฟุ้ง ช่วยย่อยอาหารให้เป็นปกติ ช่วยจัดสมดุลฮอร์โมนอื่นในร่างกาย เช่นคอร์ติซอล และยังมีผลกับการควบคุมความอยากอาหาร อุณหภูมิร่างกายและพลังงานในชีวิตประจำวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซโรโทนินถูกผลิตที่ลำไส้ หมายความว่า การกิน การย่อยและสุขภาพจิต เกี่ยวพันกันแน่นแฟ้นกว่าที่คิด ถ้าเซโรโทนินต่ำ คนเราจะรู้สึกซึม เฉื่อย เศร้าหรือไม่มีเป้าหมาย บางคนอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ได้ระเบิดอารมณ์ แต่มันคือการค่อยๆหมดแรงใจทีละนิด หน้าที่ของเซโรโทนินจึงไม่ใช่ทำให้เราสุขแบบกระฉูด แต่คือการพาเราอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องดิ้นรน และในโลกที่วิ่งเร็วขึ้นทุกวัน ความสงบแบบนี้ คือของขาดแคลนที่เราต้องสร้างคืนมา เมื่อคุณมีเซโรโทนินเพียงพอ คุณจะรู้สึกมั่นคงในใจ โดยไม่ต้องหาความตื่นเต้นจากภายนอก คุณจะไม่รู้สึกว่างเปล่าเมื่ออยู่คนเดียว ไม่ต้องพึ่งไหล ไม่ต้องให้ใครยืนยันว่าคุณมีค่า คนที่เซโรโทนินสมดุล จะมีแนวโน้มคิดบวก เห็นคุณค่าในชีวิต แม้จะเจอปัญหาก็ไม่ล้มง่าย เพราะใจเขามีแรงพยุงจากภายใน ตรงกันข้าม เมื่อเซโรโทนินต่ำ ร่างกายจะเริ่มรวน คุณอาจนอนไม่หลับ คิดมากแบบไม่เป็นเหตุผล เหนื่อยง่าย ไม่มีความสุขกับสิ่งที่เคยชอบ และบางคนจะเริ่มไม่รู้จะใช้ชีวิตไปทำไม ยังมีงานวิจัยชี้ว่าเซโรโทนินต่ำมีความเชื่อมโยงกับภาวะซึมเศร้า ไม่ใช่เพราะชีวิตเลวร้าย แต่เพราะระบบสมดุลในตัวมันเสีย และหากเราไม่รู้ทัน เราอาจคิดว่าเป็นความผิดของเรา ทั้งที่มันคือเรื่องเคมีในสมอง ข่าวดีคือ เซโรโทนินสร้างได้ใหม่เสมอ ผ่านสิ่งเรียบง่ายที่เราเลือกทำด้วยความตั้งใจ ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต แค่เปลี่ยนวิธีอยู่กับมัน ฝนเคยเป็นคนร่าเริง ตื่นเช้ามาพร้อมเพลย์ลิสต์เพลงโปรด กาแฟแก้วเดิมและรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก แต่พักหลัง เธอเริ่มรู้สึกเบื่อทุกอย่างแบบไม่มีเหตุผล เธอยังทำงานได้ ยังคุยกับเพื่อนได้ ยังโพสต์ไอจีได้เหมือนเดิม แต่ข้างใน มันเงียบแปลกๆ เพลงโปรดก็ไม่อิน หนังที่เคยดูแล้วขำก็เฉย การได้นอนยาวๆวันหยุดก็ไม่ช่วยให้รู้สึกสดชื่นขึ้นเลย เธอเริ่มติดหวาน ติดมือถือมากขึ้น ต้องเปิดอะไรดูตลอดเวลา เพราะอยู่เฉยๆแล้วใจมันกระวนกระวาย บางวันก็ร้องไห้เบาๆตอนอาบน้ำ โดยไม่รู้ว่าร้องเพราะอะไร ฝนคิดว่าตัวเองอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้ว ร่างกายเธอกำลังร้องขอ เซโรโทนิน ตัวเล็กๆที่เคยพยุงใจเธอไว้เงียบๆมาตลอด มันเหลือน้อยเต็มที ถ้าฝนรู้ทันและเริ่มดูแลตัวเอง เธอจะพบว่า ความมั่นคงทางใจไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องไล่ แค่ต้องสร้างมันขึ้นใหม่ จากสิ่งเล็กๆที่เราเคยมองข้าม โอ๊ตเป็นคนที่ดูไปได้ดีทุกอย่าง งานมั่นคง รายได้ดี มีเพื่อนฝูงครบและไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย แต่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆ ตื่นเช้ามาแล้วไม่อยากลุก ทั้งที่เมื่อก่อนเป็นคนกระตือรือร้นที่สุดในทีม เขายังทำงานได้ แต่ไม่มีพลังใจ ไม่อินกับเป้าหมาย ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร เวลาอยู่คนเดียว เขาจะต้องเปิด YouTube หรือเลื่อนมือถือ ไม่ได้อยากดูอะไรเป็นพิเศษ แต่แค่ไม่อยากอยู่กับความเงียบในหัว เขาเลิกออกกำลังกาย เพราะรู้สึกเหนื่อยตั้งแต่ยังไม่เริ่ม นอนไม่ลึก ฝันฟุ้ง รู้สึกตัวง่าย แม้ไม่มีเสียงรบกวน วันหยุดก็รู้สึกเบื่อ ทั้งที่ควรได้พัก เขาเริ่มถามตัวเองว่า นี่คือภาวะหมดไฟเหรอ แต่จริงๆแล้ว มันคือร่างกายที่กำลังส่งสัญญาณว่า พลังภายในของนายกำลังพร่องลงนะ โอ๊ตไม่ใช่คนขี้แพ้ เขาแค่ไม่รู้ว่าเซโรโทนินในตัวเขากำลังลดลง และถ้าเติมกลับมาถูกวิธี เขาจะลุกขึ้นได้อีกครั้ง สัญญาณว่าเซโรโทนินของคุณอาจต่ำอยู่ หนึ่ง รู้สึกหดหู่ เหงา เศร้า โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน เหมือนใจมันหนักตลอดเวลา ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องร้ายอะไรเกิดขึ้น ตัวอย่าง แพรวาไปทำงานตามปกติ แต่รู้สึกใจลึกๆเหงาแบบอธิบายไม่ถูก เหมือนอยากร้องไห้เฉยๆ สอง หมดความรู้สึกกับสิ่งที่เคยชอบ สิ่งที่เคยทำให้คุณตื่นเต้น ตอนนี้ดูเฉยๆ ตัวอย่าง พีทเคยชอบเล่นกีตาร์มาก แต่ช่วงนี้หยิบมาก็วางลง รู้สึกไม่มีอารมณ์เล่นทั้งที่ว่าง สาม คิดลบกับตัวเองบ่อยๆ เช่น ฉันไม่ดีพอ ความรู้สึกด้อยค่าเกิดขึ้นง่าย โดยไม่มีใครตำหนิ ตัวอย่าง แม้หัวหน้าจะชมงาน แต่ใจของแจงกลับรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งพอหรอก สี่ นอนไม่ลึก ตื่นกลางดึก ฝันเยอะ หลับก็เหมือนไม่ได้พัก ตื่นมาเพลีย ตัวอย่าง ตูนตื่นตอนตีสามบ่อยๆ แล้วหลับต่อยาก ฝันฟุ้งจนตื่นมาก็ยังเหนื่อย ห้า หงุดหงิดง่าย ใจไม่นิ่ง อารมณ์เหวี่ยงโดยไม่รู้สาเหตุ เซโรโทนินต่ำทำให้ความอดทนทางอารมณ์ลดลง ตัวอย่าง ขับรถอยู่ดีๆแล้วมีคนปาดหน้า น้ำตาลก็ด่าทั้งที่ปกติเธอเป็นคนใจเย็นมาก หก อยากกินของหวานหรืออาหารแป้งสูงบ่อยๆ เพราะน้ำตาลช่วยกระตุ้นเซโรโทนินชั่วคราว ตัวอย่าง เจนไม่หิวข้าวเท่าไหร่ แต่พอเห็นขนมปังหรือชาไข่มุกจะรู้สึกว่าขาดไม่ได้ เจ็ด ขาดแรงจูงใจ แม้ใจยังอยากทำอะไรบางอย่าง แค่จะเริ่มทำอะไรก็รู้สึกหนักเหมือนแบกพลังไม่ขึ้น ตัวอย่าง บอสมีไอเดียดีๆเต็มหัวแล้วผัดวันไปเรื่อยๆ แปด อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องหาอะไรทำตลอดเวลา เพราะภายในใจว่างเปล่า ต้องหาอะไรมากลบ ตัวอย่าง ฟ้าเปิดมือถือทุกสิบนาที ทั้งที่ไม่มีแจ้งเตือน เพราะไม่อยากเผชิญกับความเงียบในหัวตัวเอง เก้า เหนื่อยง่าย แม้กินดี นอนพอ ร่างกายไม่มีพลังขับเคลื่อน เพราะภายในรู้สึกเฉื่อย ตัวอย่าง เกตนอน แปด ชั่วโมง กินอาหารครบ แต่ยังต้องงีบทุกบ่าย เพราะเหมือนใจมันล้า สิบ คิดวน คิดมาก ควบคุมความคิดไม่ได้ สมองพยายามหาเหตุผลในทุกอย่าง แต่ยิ่งคิดยิ่งปั่น ตัวอย่าง แบงค์แค่ส่งข้อความไปแล้วไม่ได้ตอบกลับ ก็คิดไปไกลว่าเขาไม่โอเคกับเราแล้วแน่ๆ เซโรโทนินต่ำ ไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือระบบในร่างกายที่ต้องการการเติมพลังใหม่ ความสงบ มั่นคงและรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า สร้างขึ้นใหม่ได้ และตอนถัดไป เราจะพาคุณไปดู เจ็ด วิธีเพิ่มเซโรโทนินแบบธรรมชาติ หนึ่ง รับแสงแดดธรรมชาติวันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทำไมได้ผล แสงแดดโดยเฉพาะช่วงเช้า ช่วยกระตุ้นสมองส่วน pineal gland และไฮโปทาลามัสให้หลั่งเซโรโทนิน แสงยังช่วยปรับนาฬิการ่างกาย ทำให้การหลั่งเซโรโทนินและเมลาโทนินสมดุลขึ้น ตัวอย่างชีวิตจริง ฝ้ายเปลี่ยนจากเช็คมือถือบนเตียง เป็นเดินช้าๆรอบบ้านตอนเช้า สิบห้า นาที พร้อมฟังเสียงนก เธอรู้สึกว่าใจเบาขึ้น ทั้งที่ชีวิตยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย สอง ออกกำลังกายเบาๆแบบสม่ำเสมอ ทำไมได้ผล การเคลื่อนไหวกระตุ้นเซลล์ประสาทให้ผลิตเซโรโทนินมากขึ้น และยังลดฮอร์โมนความเครียด คอร์ติซอล ไปพร้อมกัน ยิ่งเป็นกิจกรรมที่มีจังหวะสม่ำเสมอ เช่นเดินเร็ว ปั่นจักรยานหรือโยคะ ยิ่งกระตุ้นการสร้างสารสื่อประสาทได้ดี เทคนิค ไม่ต้องหนัก เอาแค่ได้ขยับกับรู้สึกดี เช่น ยี่สิบ นาทีหลังเลิกงาน เดินรอบสวนพร้อมฟังเพลงช้าๆ สาม กินอาหารที่มีทริปโตเฟน ทำไมได้ผล เซโรโทนินไม่สามารถกินเข้าไปได้โดยตรง แต่ร่างกายสร้างมันจากกรดอะมิโนชื่อทริปโตแฟน ซึ่งพบในอาหารโปรตีนคุณภาพดี และต้องกินคู่กับคาร์บเล็กน้อยเพื่อดูดซึมเข้าสมอง อาหารแนะนำ ไข่ ปลาแซลมอน กล้วย นม ถั่วเหลือง เมล็ดฟักทอง ข้าวโอ๊ต ดาร์กช็อกโกแลต ตัวอย่าง แทนที่จะกินขนมตอนเครียด ลองเปลี่ยนเป็น ข้าวโอ๊ต กล้วย ถั่ว ช่วยอีก สร้างเซโรโทนินในเวลาเดียวกัน สี่ ฝึกเขียน gratitude journal หรือสังเกตเรื่องดีๆทุกวัน ทำไมได้ผล การรู้สึกขอบคุณหรือเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆในชีวิต ช่วยกระตุ้น prefrontal cortex และหลั่งสารแห่งความสงบ เซโรโทนิน ออกซิโทซิน อย่างเป็นธรรมชาติ วิธีทำ ก่อนนอนเขียนสามสิ่งที่รู้สึกดีในวันนี้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ เช่น ได้ทักเพื่อนเก่า ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก ผลลัพธ์ สมองจะเริ่มปรับโฟกัสจากสิ่งที่ขาด เป็นสิ่งที่มี ซึ่งคือแก่นสำคัญของเซโรโทนิน ห้า สัมผัสธรรมชาติแบบไม่ต้องคิด ทำไมได้ผล เสียงธรรมชาติ ฝน ใบไม้ คลื่น ช่วยลดการทำงานของ Default Mode Network ในสมอง ซึ่งเป็นวงจรที่ทำให้เราคิดมาก คิดซ้ำ วิตก การอยู่กับธรรมชาติทำให้สมองเข้าสู่โหมดฟื้นฟูอารมณ์ วิธีง่ายๆ นั่งบนพื้นหญ้า มองต้นไม้หรือแค่ลูบใบไม้เบาๆ โดยไม่หยิบมือถือเลย ตัวอย่าง แทนที่จะพักกลางวันด้วยการเลื่อนโทรศัพท์ ลองเดินรอบตึกพร้อมฟังเสียงธรรมชาติในหูฟัง หก ทำสิ่งเล็กๆ ที่ให้ความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ทำไมได้ผล เซโรโทนินจะหลั่งเมื่อเรารู้สึกว่าฉันมีความหมาย ไม่ใช่แค่มีความสุข แต่รู้สึกว่าเรามีผลกับโลกเล็กๆ รอบตัว ตัวอย่างกิจกรรม เก็บบ้านให้สะอาด ช่วยคนอื่นเล็กน้อยโดยไม่หวังผล เขียนข้อความให้กำลังใจคนที่เรารัก รดน้ำต้นไม้แล้วเห็นมันโต เจ็ด ฝึกหายใจรู้ตัว สมาธิง่ายๆ ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ทำไมได้ผล การอยู่กับลมหายใจ คือการเบรกวงจรคิดวนแบบอ่อนโยน ช่วยให้สมองรู้สึกว่าปลอดภัย และลดระดับความตื่นตัวของระบบประสาท ส่งผลให้เซโรโทนินหลั่งสม่ำเสมอขึ้น วิธีง่ายที่สุด นั่งนิ่ง ห้า นาที แล้วแค่รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องห้ามคิด แค่รับรู้ว่าเรากำลังหายใจอยู่ เซโรโทนินคือ พลังสงบที่เราต้องสร้าง ไม่ใช่ตามหา มันไม่ดึงดูดเหมือนโดปามีน ไม่ตื่นเต้นเหมือนความสำเร็จ แต่มันคือฐานของใจที่มั่นคง และคุณสามารถเริ่มสร้างมันได้เลย จากสิ่งเล็กที่สุดในวันนี้ Challenge เจ็ดวันสร้างเซโรโทนินให้ใจกลับมานิ่งอีกครั้ง Day หนึ่ง รับแสงแดดยามเช้า สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก่อนแตะมือถือ ทำไมต้องทำ แสงแดดกระตุ้นนาฬิการ่างกาย Biological Clock ส่งสัญญาณไปยังสมองส่วน Hypothalamus ให้หยุดหลั่งเมลาโทนินและเริ่มกระบวนการสร้างเซโรโทนินแทน วิธีทำ ตื่นมา ล้างหน้า เดินหรือยืนกลางแดดเงียบๆ ไม่ต้องคิดอะไร แค่ให้แสงสัมผัสผิว ลมหายใจช้าและสบาย สิ่งที่ควรสังเกต คุณจะเริ่มรู้สึกตื่นแบบไม่ง่วง และอารมณ์ค่อยๆ สว่างขึ้นในอีกไม่กี่วัน Day สอง เขียนสามเรื่องที่รู้สึกขอบคุณก่อนนอน ทำไมต้องทำ การรู้สึกขอบคุณกระตุ้นคลื่นสมองในระดับอัลฟา ช่วยปล่อยเซโรโทนินและออกซิโทซิน วิธีทำ ก่อนนอน เขียนลงสมุดหรือในโน้ตมือถือ แต่ห้ามไปไถโซเชียลต่อ เช่น ขอบคุณที่วันนี้ฟ้าใส ได้กินข้าวกับแม่ ไม่สายรถไฟ สิ่งที่ควรสังเกต หัวใจจะเริ่มเห็นสิ่งดีได้ง่ายขึ้น และลดความคิดวนเรื่องลบ Day สาม เดินช้าๆ สิบห้า นาทีโดยไม่ฟังอะไรเลย ทำไมต้องทำ การเดินแบบไร้สิ่งกระตุ้นภายนอก ช่วยลด Default Mode Network สมองที่คิดวนคิดลบ วิธีทำ เลือกเส้นทางธรรมดาธรรมดาเดินด้วยจังหวะช้า มองต้นไม้ ผนัง ฟ้า พื้น และอื่นๆ ฝึกสังเกตรายละเอียดแบบไม่ตัดสิน เช่น ใบไม้นี่แปลกดี ลมวันนี้เบา สิ่งที่ควรสังเกต ความคิดจะค่อยๆสงบลงเองโดยไม่ต้องห้ามคิด Day สี่ ทำสิ่งดีๆให้ใครสักคน โดยไม่ต้องให้เขารู้ ทำไมต้องทำ การให้โดยไม่หวังผล กระตุ้นเซโรโทนินผ่านระบบ Value Belonging ความรู้สึกมีคุณค่าในสังคม วิธีทำ เขียนข้อความให้กำลังใจ ส่งขนมเล็กๆไปให้ เก็บขยะข้างถนน สิ่งที่ควรสังเกต จะมีพลังบางอย่างเบาๆเกิดในใจ มันคือคุณค่าแบบไม่มีเสียงปรบมือ Day ห้า เปลี่ยนของหวาน คาเฟอีนเป็นอาหารช่วยเซโรโทนิน ทำไมต้องทำ เซโรโทนินสร้างจากทริปโตแฟนและคาร์โบไฮเดรตเล็กน้อย ขนมหวานช่วยชั่วคราว แต่ดิ่งภายหลัง เพราะทำให้ระดับน้ำตาลแกว่ง อาหารแนะนำ ข้าวโอ๊ตกับกล้วย ไข่ลวกกับขนมปังโฮลวีต ถั่วงอกผัดเต้าหู้ สิ่งที่ควรสังเกต คุณจะรู้สึกอิ่มแบบสงบไม่ใช่ฟุ้ง นี่แหละคือพลังของเซโรโทนินจากภายใน Day หก อยู่กับธรรมชาติ สิบห้า นาที ไม่มีมือถือไม่มีเป้าหมาย ทำไมต้องทำ ธรรมชาติปรับคลื่นสมองให้เข้าสู่โหมดสงบ ลดคอร์ติซอล เพิ่มความรู้สึก grounded มั่นคงในใจ วิธีทำ แค่นั่งใต้ต้นไม้ ดูท้องฟ้าหรือยืนฟังเสียงฝน ลม ไม่ต้องคิด ไม่ต้องถ่ายรูป สิ่งที่ควรสังเกต ใจคุณจะเริ่มนิ่งแบบไม่มีเหตุผล และมันจะอยู่กับคุณต่อไปแม้กลับสู่ห้อง Day เจ็ด หายใจรู้ตัว สาม นาทีก่อนนอน ทำไมต้องทำ การหายใจแบบรู้ตัว คือการปลดล็อกระบบประสาทอัตโนมัติ Autonomic Nervous System กระตุ้น Vagus Nerve ลดระบบเครียดและช่วยให้เซโรโทนินหลั่งอย่างสม่ำเสมอ วิธีฝึกง่าย หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้น สอง วินาที หายใจออก หก วินาที หรือแค่รู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังหายใจก็พอ สิ่งที่ควรสังเกต จะรู้สึกว่าใจสงบลงแบบไม่ต้องคิดบวก และหลับลึกกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ไม่ต้องทำเยอะ ไม่ต้องสำเร็จทุกข้อ แค่เลือกทำหนึ่งอย่างต่อวันแบบรู้ตัวและตั้งใจจริง สมองจะเริ่มฟื้นระบบเซโรโทนินอย่างเงียบๆ และวันหนึ่ง คุณจะรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องหนีความว่างในใจอีกต่อไป สรุป เซโรโทนิน พลังเงียบที่หล่อเลี้ยงใจให้มั่นคง เซโรโทนินไม่ใช่ความสุขแบบเร่งด่วน แต่มันคือความพอใจในสิ่งที่มีแบบเบาๆและลึก ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ ไม่ต้องประสบความสำเร็จใหญ่โต แค่รู้สึกว่า ชีวิตแบบนี้ก็เพียงพอแล้ว มันเป็นสารเคมีที่ทำงานเงียบ แต่ส่งผลลึก ทำให้ใจนิ่ง อารมณ์คงที่ มองโลกไม่สุดโต่ง ไม่ล้น ไม่ดิ่ง คนที่มีเซโรโทนินสมดุล จะไม่ต้องเสพอะไรเยอะ เพราะข้างในไม่รู้สึกขาด และข่าวดีคือ คุณไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตใหญ่โต แค่เปลี่ยนวิธีอยู่กับชีวิตเดิมๆอย่างรู้ตัว เซโรโทนินจะค่อยๆฟื้นกลับมา พร้อมความสงบที่คุณลืมไปว่ามันเคยอยู่ตรงนี้ ตอนถัดไป ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งสายสัมพันธ์ หากเซโรโทนินคือพลังแห่งความมั่นคงในตัวเอง ออกซิโทซินก็คือพลังแห่งการเชื่อมโยงกับผู้อื่น มันไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติก แต่มันคือฮอร์โมนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ ตอนหน้า เราจะพาคุณไปพบกับออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ความไว้ใจและพลังใจที่เกิดจากสายสัมพันธ์ที่แท้จริง และอาจจะทำให้คุณเข้าใจว่า บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าหายเหนื่อย อาจไม่ใช่การนอนหลับ แต่อาจคืออ้อมกอดที่ถูกต้อง ในเวลาที่ใช่ก็ได้ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี